สวัสดีค่ะ พี่ปลาสุปลาทัมมานะคะ วันนี้พี่ปลาจะมาอัปเดตงานนะคะ ตอนแรกว่าจะรีวิว แหวนทับทิม ทีนี้มารีวิวอัปเดตงานกันดีกว่านะคะ ว่าตอนนี้พี่ปลามีงานอะไรบ้างนะคะ ก็จะมี ไหมตระกูล rutile quartz ก็จะมีไหมนาคไหมห้าสี ไหมเงินโป่งคาม กับเงินกาบทองกาบนาค แล้วก็ตระกูล อันนี้แสงจะจ้าไปหน่อยแต่จริงๆหินจะสีเข้มกว่านี้เนาะแล้วก็ตระกูลไหมห้าสีแล้วก็ prehnite แล้วก็ lemon quartz อันนี้ rhodochrosite แล้วก็ moonstone ที่มีอยู่อันนี้ไหมทองนะคะ ไหมทองเพิ่มเงินเพิ่มทองเพิ่มบารมี อย่างนี้เขาเรียก rhodochrosite นะคะ rhodochrosite พวกนี้เน้นด้านเมตตาความรักนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ แล้วก็จะมี kyanite lapis lazuli rhodo อันนี้ เขาเรียกว่า aquamarine amazonite fluorite อันนี้ amethyst นะคะ อันนี้โป่งคามแก้วนางขวัญ อันนี้หินถูกหวย หินถูกหวย ก็มี orange unakite กับ unakite อันนี้ moonstone เป็น multi moonstone นะ อันนู้เป็นหินจักรพรรดิ แล้วก็หยกห้าสี แล้วก็หยกเขียวเหนียวซับ แล้วก็ อันนี้จะเป็นOcean Jasper โอเค เดี๋ยวปาจะมารีวิวหิน อันนี้เขาเรียกว่า sunstone นะ sunstone เนี่ยจะเน้นความเจริญก้าวหน้าเจริญรุ่งเรืองนะ อันนี้ sunstone เมื่อก่อนเขาจะเรียกว่า ทรายทอง อันเนี้ยทรายทอง อันเนี้ยปาขายอยู่ 850 นะคะ อันนี้เป็นเกรดของเป็นเกรดบราซิล แต่สีจริงๆเขาจะสีสวยนะ อันนี้เกรดบราซิลนะคะ สีสวยมากค่ะ ของจริงจะสวยมากค่ะ sunstone ปามีหยกค่ะ อันนี้มีหยกทางฝั่งพม่าแต่จีนผลิตนะ อันนี้ 350 บาทค่ะหยก เม็ดกลมค่ะ กลมกลิบแต่ถ้าอย่างนี้ 250 นะ อย่างเงี้ย 250 หยกเขียวเหนียวซับหยกนี้จะได้ทุกด้านนะคะ การงานการเงินสุขภาพฟอกเลือดฟอกไตนะคะ เนี่ยก็จะเป็นหยก5สีก็ได้ทุกด้านนะคะ250นี้รวมค่าขนส่งแล้วนะคะ ปาไม่รู้ว่าเสียงจะเป็นยังไงนะเพราะว่า ไป ตัดตู้ให้ตรงแล้วก็เสียงมันจะ ไม่ชัดเดี๋ยวปาค่อยไปดูย้อนหลังดูว่า จะได้อัปเดตพัฒนายังไงให้ดีกว่านี้เนาะ อันนี้จะเป็น หยก5สีค่ะก็จะมีสีเหลืองสีเขียวสีออกแบบออกแดงนะคะสีขาวนะคะอันนี้เป็นหยก5สีค่ะได้ทุกด้านค่ะอันนี้จะเป็นหยกที่เม็ดกลมนะคะเส้นละ350ขั้นด้วยเงินแท้นะคะอันนี้ขั้นด้วยเงินแท้ พอดีแสงกระพริบปาก็เลยต้อง พอดีแสงกระพริบอะนะพอแสงกระพริบปาก็ต้อง เปลี่ยน ให้เขาไม่กระพริบอะค่ะ ทีนี้งานที่จะรีวิวก็จะมีพรีไนท์เนี่ยปลาจะเชียร์เลยนะคะเจรจาให้งานประสบความสำเร็จนะคะ ช่วยเรื่องบำบัดเรื่องลำคอลำไส้กระเพาะอาหารนะใครมีปัญหาก็ใช้พรีไนท์บำบัดได้นะคะของจริงสวยมากค่ะเส้นเล็ก10มิลนี้350บาทนะคะ อย่างเงี้ย350บาทนะคะ ไซส์ใหญ่มาหน่อยก็อยู่ที่550บาทอันนี้จะเป็น12มิลนะคะอันนี้10มิลนะคะราคาจะต่างกันค่ะ แล้วก็จะมี รสโคตที่มาใหม่แล้วน้ำเขาจะฉ่ำอ่ะเนาะ น้ำเขาจะฉ่ำ เนี่ยค่ะรสควอต รสควอตมันมีเยอะนะเห็นเนี่ยรสควอตหมดเลยค่ะ อย่างนี้450เนี่ยรสควอตเนี่ยจะได้ด้านเมตตานะคะถ้ามีเจ้านายเจ้านายก็เมตตาเอ็นดูนะคะถ้ามีลูกน้องลูกน้องจะอยู่ในโอวาทนะคะเขาเป็นหินพลังที่ว่าบำบัดให้คนที่แบบ รังเกียจกันเกลียดกันอะไรอย่างเงี้ยให้รู้สึกว่ารักกัน เน้นเกี่ยวกับด้านเมตตานะคะ พอดีเมื่อวานปลาไม่สบายปลาเลยไม่ได้ส่งของลูกค้าวันนี้ปลาเริ่มส่งของลูกค้าอันนี้ไหม5สีของปลาที่มีอยู่นะถ้าใครอยากได้ไหม5สีสวยๆ ได้ทุกด้านนะคะไหม5สีการงานการเงินสุขภาพนะคะ ไหม5สีปลาจะได้ทุกด้านอันนี้ไซส์ประมาณ15มิลนะ รุ่นนี้จะ 3,500 นะคะ อันนี้ไซส์ประมาณ15มิลนะคะ ไซส์12มิลก็จะอยู่ที่ 2,500 นะคะถ้าประมาณ11มิลก็อยู่ที่ 1,850 อันนี้เกรดสวยนะคะ เกรดถูกค่ะเดี๋ยวจะรองลงมาเกรดถูก อันนี้ 10 มิล อันนี้ลงมานะคะ อันนี้ 10 มิลนะคะ 10 มิลนี้อยู่ที่ 1,250 ค่ะ เส้นนี้ 1,250 นะคะ ไหม5สีนี่งานมาใหม่ค่ะ ถ้า 11 มิลนี้ 1,450 ค่ะ อันนี้งานมาใหม่นะคะ ถ้าใครหาหินอยู่ก็สามารถที่จะ สั่งซื้อได้นะ มีอย่างละเส้นนะคะ งานสวยๆมีไม่เยอะ แล้วสวยแล้วถูกจะมีไม่เยอะ เกรดนี้จะเป็นเกรดแพงกว่านะคะ อันนี้ 1,850 ค่ะ อันนี้ 1,450 ค่ะ อันนี้ 1,250 ค่ะ ตระกูลไหม5สีนะคะ ได้ทุกด้านค่ะ การงานการเงินสุขภาพนะคะ อย่างที่บอกใครที่รับหินปลาไปต้องมีทานศีลภาวนานะคะ มาจากกายวาจาและใจนะคะ สวดมนต์แผ่เมตตาแล้วก็เทน้ำลงดินนะคะ ให้กับเจ้ากรรมนายเวร สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายประจำกายนะคะ สรรพสัตว์ทั้งหลายบนโลกใบนี้ พระแม่ธรณีนะคะ ที่ดูแลธาตุของท่าน ที่ดูแลธาตุที่เป็นหินนะคะ ให้เราเมื่อถึงเวลาท่านก็จะส่งมอบให้นะคะ คนเราถึงเวลาเท่านั้นนะคะ ที่มีโอกาสครอบครองหินนะคะ ถ้าไม่ถึงเวลาถึงเอาไปก็มีแต่เรื่องอะค่ะ เราต้องสวดมนต์แผ่เมตตาเทน้ำลงดินนะคะ ต้องปฏิบัตินะคะ ใครไม่ปฏิบัติก็จะหน้าปิดหน้าไม่เปิดทำอะไรก็จะขัดทุกอย่างนะคะ ต้องทำนะคะ คนเราตามที่พระพุทธเจ้าสอนต้องมีทานศีลภาวนาก็คือสวดมนต์แผ่เมตตาเทน้ำลงดิน หินเนี่ยเป็นกุศโลบายดึงคนเข้ามาทางธรรมนะคะ ปลาทำไมปลาต้องใช้หินเพราะเป็นอาชีพของปลานะคะ ที่จะต้องดึงคนเข้ามาทางธรรมนะคะ เพราะคนทุกวันนี้บางทีบางคนก็ยังเดินไม่ถูกทาง บางคนก็เดินถูกทางแล้วก็ใช้หินนะคะ ก็ใช้หิน ไปเสริมด้านต่างๆค่ะ ใครบอกว่าโชคลาภไม่ดี โชคลาภไม่ดีปาแนะนำหินเทพีแห่งโชคลาภนะคะ เทพีแห่งโชคลาภได้ลาภฟุกฟุกลาภก้อนโตเละหวยหุ้นค้าขายนะคะ อันนี้ก็คือเทพีแห่งโชคลาภนะคะ ไซส์ 12 มิลปลาขายอยู่ที่ 350 บาทนะคะ ของปลานี้ปลาจะให้หินฟังบทสวดนะคะ ทุกวันแล้วก็จะคุยแต่สิ่งดีๆให้หินฟังนะคะ เพราะว่าหินเขาจะรับปลาต้องปลาคนหนึ่งปลาต้องมีจิตใจที่ดีนะคะ หินเขาถึงรับพลังงานปลาไปนะ เพราะว่าถ้าเราเป็นคนไม่ดีอะไรเรามาขายหินเนี่ย หินเขาก็จะรับพลังหมดเลยนะคะ เพราะว่าปลาอยู่ กับเขานะคะ อย่างเมื่อวานปลาไม่สบายปลาก็จะต้องพักผ่อนปลาจะไม่ส่งงานให้ลูกค้าเลยค่ะ แต่ถ้าพอปลาสบายวันนี้ปลาสบายดีแล้วปลาก็จะต้องมาจับหินแล้วก็มารีวิวหินให้ลูกค้าดูนะคะ อันนี้เป็นหินเทพีแห่งโชคลาภถ้าใครบอกว่าทำไมไม่มีโชคลาภเลยคุณปลาปลาจะเล่าอะไรให้ฟังนะคะ พอดีมีน้องที่มาทำร้านให้ปลาที่มาตัดกระจกอะค่ะ พอดีปลาเห็นน้องเขามา3คนนะครั้งก่อนอะมา3คนปลาก็ดูหน้าแล้วปลาบอกน้องอะพี่แจกหินคนละเส้นแล้วก็ให้เงินคนละ100เพราะเขามาช่วยปลาทำร้านให้ปลาใช่ไหมมาตัดกระจกมาทำอะไรเราใช้อะไรเขาก็ทำหมดพอเขากลับมาครั้งนี้เขามีตู้มาอีก2ตู้นะปลาก็มองหน้าเด็กปลาบอกเฮ้ย ไอเด็กคนนี้ถูกหวยแล้วละสิหน้าเปิดหมดละ เด็กก็หัวเราะแฮ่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 พี่รู้ได้ไงผมถูกหวย งวดที่แล้วเนี่ยช่วงปีใหม่ผมถูก3ตัวตรง จากเด็กเขาไม่ถูกเลยอะค่ะเพราะว่าปลาสงสารเด็กอะค่ะปลาก็เลยมอบช่วยปลาไม่รู้จะช่วยอะไรไงคุณปลาก็ต้องส่งมอบหินให้เด็กคือปลาไม่คิดตังค์เด็กเลยนะปลาบอกเอาไป เองต้องไปสวดมนต์นะอันดับแรกเองต้องไปสวดมนต์ อันดับที่2แผ่เมตตานะอันดับที่3ก็คือเทน้ำลงดินทำไม่ได้ให้ไปดูตรงศีลว่าเรามีศีลครบไหมนะถ้าศีลยังไม่ครบให้ไปดูตรงทาน ว่าเราให้ทานกับผู้มีศีลแล้วยังตรงเนี้ยกุศลเขาจะต่อเนื่องกันให้ทำตามที่พี่บอก พอเขาทำตามแล้วอีกคนนึงปาบอกว่า ยังไม่แผ่เมตตายังไม่แผ่เมตตาไม่เทน้ำลงดินนะแต่สวดมนต์แล้วเขาบอกพี่ปารู้ได้ไหมว่าผมยังไม่แผ่เมตตาฉันรู้สิฉันมองหน้าเธออะเธอหน้ายังไม่เปิดเลยทำอะไรก็ยังติดขัดมีความทุกข์เต็มไปหมดอะไรประมาณเนี้ยแล้วบอกเด็กเธอต้องไปเทน้ำลงดินนะพอเราหน้าเปิดแล้วทุกอย่างอ่ะมันจะเปิดหมดเงินทองมันก็จะไหลมาเทมาเรามีความเพียร อดทนอดออมเนี่ยชีวิตเราเนี่ย อดทนอดออมเนี่ยชีวิตเราเนี่ยจะ ร่ำรวยแน่นอนนะ อะไรมาเสริมคะให้เราคือทุกอย่างมันเป็นอนิจจังไงคะรวยได้ก็ต้องจนได้อะไรมาเสริมให้ความร่ำรวยเราแข็งแรงเราต้องมีความกตัญญูนะเราต้องมีความกตัญญูต่อพ่อแม่นะ เราต้องมีสัจจะสัจจะเนี่ยจะทำให้เราเจริญก้าวหน้านะ พอเรามีสัจจะเราก็ต้องมีเมตตาเมตตาเนี่ยตรงเนี้ยจะเสริม ให้เราเจริญก้าวหน้านะถ้าเราขาด ถ้าเราขาด ความกตัญญู สัจจะ เมตตา รับรองได้ค่ะ อนิจจังแน่นอน รวยได้ก็จนได้ค่ะ มันจะไม่คงที่อะค่ะตรงนี้ ปลาย้ำนักย้ำหนานะ ก็คือที่พูดเนี่ยก็คือตัวเองทำมาหมดแล้ว เพราะว่าถ้าไม่ทำมาก็ไม่สามารถบอกลูกค้าปลาได้ ปลาเนี่ยอยากให้ลูกค้าเอาไปแบบมีชีวิตที่ร่ำรวยและมีความสุข แต่อย่าลืม เรื่องทานศีลภาวนา แล้วก็สวดมนต์แผ่เมตตาเทน้ำลงดินนะ ถ้าเราเดินถูกทางเนี่ย ถ้าตอนนี้ยังไม่ปฏิบัติ ให้ปฏิบัติทุกวันก่อนสัก2 เดือนนะ ทุกวันก่อน2 เดือน เฝ้ามองจิตนะ ไม่ต้องไปมองคนอื่น ให้มองดูจิตเราเนี่ย จิตเราเนี่ยต้องนิ่ง ต้องมีสมาธิ ต้องมีสติ ปัญญาจะเกิด ปัญญาเนี่ย เอามันทำอะไร ปัญญาของพระพุทธเจ้าอ่ะ ผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้น คือพุทธะ ปัญญาของพระพุทธเจ้าเนี่ย เอามาทำมาหากินในคุณ ถ้าเราไม่มีปัญญาเราจะ ทำมาหากินได้ไหม มันทำเป็นไปไม่ได้ เพราะเราต้องการปัญญาที่มาจากในอดีต อดีตเราเคยทำอะไรมา เขาเรียกว่าพรสวรรค์ไง พรสวรรค์ถ้าเรามาทำงานด้านพรสวรรค์ของเราอ่ะเชียวเราจะประสบความสำเร็จเร็ว แต่ถ้าเราไม่ทำงานที่ในสิ่งที่เราไม่ได้รักอ่ะ มันทำแล้วมันไม่มีความสุขอ่ะคุณ มันจะเจริญก้าวหน้าได้ยังไง มันทำไปก็ทุกข์ไป ทำไปก็ทุกข์ไป เราต้องค้นหาอาชีพของเราให้เจอนะ อย่างปลากว่าจะมาเจอหินเนี่ย ปลาผ่านอาชีพมาแบบประมาณ 20 เกือบ 20 ได้มั้งคะ เยอะแยะมากมายค่ะ ชีวิตล้มลุกคลุกคลานกว่ามาเจอหินก็คืออาชีพของปลา พอปลามาปฏิบัติสวดมนต์มาแผ่เมตตามาเทน้ำลงดิน ทุกอย่างเข้ามาแบบ ทุกทิศทุกทางนะคะ ลูกค้าก็เข้ามาทุกทิศทุกทางค่ะ โอเค ปลาก็จะคุยเรื่อง ปลาจะคุยเรื่องหินเทพีแห่งโชคลาภ ถ้าใครไม่มีโชคลาภปลาเชียร์เทพีแห่งโชคลาภนะคะ โอเค วันนี้แค่นี้ก่อนพอดีลูกตื่น นะคะ